สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Vios Gen 1 หรือ Vios 03 นะครับ คันนี้ลูกค้ามาจากราชบุรีนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1NZ เกียร์ออโต้นะครับ มาด้วยอาการวิ่งอืดเครื่องสั่นนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้าถอยมาตั้งแต่ป้ายแดงนะ 270,000นะครับ เกือบ 300,000 โล ไม่เคย service หัวฉีดนะครับ แล้วมีอาการเครื่องสั่น เร่งไม่ออก เร่งแซงไม่พ้น ต้องบอกว่าอืดมากๆนะครับ ตอนมานะครับ ก็มาหาทางอู่ดมวัน ให้อู่ดมวันเราไล่เช็คทำความสมบูรณ์ให้กลับมาแรงเหมือนรถป้ายแดง ลูกค้าบอกอยากได้แรงๆเหมือนรถป้ายแดงเราก็จัดให้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เรารื้อหัวฉีดดูนะครับ หัวฉีดทะลุหมด 4 หัวเลยนะครับ ฉีดนี่ห่างกันต้องมี 50 ซีซีนะฉีดห่างจนเครื่องเดินไม่นิ่งเลยนะครับสำหรับหัวฉีดคันนี้เนาะเราก็ทำการ test ล้างตีกรองใหม่จนหัวฉีดเนี่ยฉีดสม่ำเสมอนะครับแล้วก็จะมีเปลี่ยนหัวเทียนเป็นอีเรเดียมนะครับช่วยในการจุดเผาไหม้ได้ดีกว่าเดิมนะครับและคันนี้ลูกค้าสั่งใส่ลิงก์ขยายใบ ของเก่า Vios Gen 1 มา 45 มิล คว้านขยายใบกลางไป 48 มิล อยากได้ระบบน้ำมัน E20 ด้วย เราก็ทำการเปลี่ยนปั๊มติ๊กให้รองรับน้ำมัน E20 นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ย set up ใหม่หมดเนี่ย เอาไปลองวิ่ง test ดู แล้วก็มีการเช็ค AF นะครับ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็แรงตึงเหมือนกับรถใหม่ๆป้ายแดงเลยนะ ถ้าใครมี Vios Gen 1 นะครับ อยากทำ step นี้นะครับ แรงๆ ตึงๆ ก็ติดต่อที่ udomwun_racing ได้เลยนะครับ โย